สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ในเช้าวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์ที่ได้นำความรู้เกี่ยวกับศัพท์ทางดนตรีนะครับ Adagio นะครับความช้านะครับ ในทางจิตวิญญาณนะครับชีวิตของเราจำเป็นต้องมีความช้านะครับเราคิดถึงความช้าในการเดินนะครับซึ่งเป็น ช้ากว่าจังหวะปกติปกติที่เราเดินกัน นะครับปกติแล้วเราเดินเล่นนะครับมันก็จะมีจังหวะที่ช้าแต่ว่า Adagio เนี่ยมันมีจังหวะที่ช้ากว่านั้นเล็กน้อยครับและความเล็กน้อยตรงนี้มันส่งผลกับความรู้สึก และส่งผลกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้นะครับถ้าเราเดินไปกับพระเจ้างั้นการเดินไปกับพระเจ้าในทุกๆวันนะครับด้วยจังหวะ Adagio จังหวะที่เชื่องช้าเหมือนกับเดินเล่นแล้วก็ช้าลงช้าลงเพื่อที่จะดื่มด่ำกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราลองคิดถึงในสวนเอเดนนะครับ สวนเอเดนทุกๆเย็นพระคัมภีร์บันทึกว่าพระเจ้าเดินไปกับอาดัมและเอวาและพูดคุยกัน นะครับลองนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่บอกว่า ข้ารำพึงอยู่คนเดียวในสวน นะครับ อยู่ในสวน เราจะพบกับใครพบกับคนที่เรารักพบกับสภาวะแวดล้อมที่ดีพบกับอะไรหลายอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นหากว่าเรามีเวลาจัดหาเวลาครับที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบนี้เข้าเฝ้าพระเจ้าแบบ Adagio ที่เราสามารถที่จะใช้เวลากับพระเจ้าดื่มด่ำกับพระองค์ความรักที่เราจะพูดคุยกับพระองค์นะครับบอกกับพระองค์ว่าเราต้องการอะไรจากพระองค์และฟังพระองค์ว่าพระองค์ต้องการให้เราทำอะไรเพื่อพระองค์บ้างเพราะฉะนั้นนี่คือความสัมพันธ์นะครับที่ผมอยากจะใช้คำว่าสุนทรียภาพ พี่น้องครับในจังหวะชีวิตแบบนี้นะครับคงไม่ต้องคิดถึงเรื่องของการแข่งขันกับใคร นะครับคงไม่ต้องคิดถึงเรื่องของการที่เราจะตะเกียกตะกายเพื่อได้มาสิ่งใดในชีวิตของเราจังหวะชีวิตแบบนี้หรือช่วง วันหนึ่งจะต้องมีเวลาแบบนี้ครับกับพระเจ้าเราก็ไม่ต้องคิดถึงว่าเราจะต้อง พยายามที่จะให้คนอื่นยอมรับเราได้ขอเพียงแต่พระเจ้ายอมรับเราได้เท่านั้นแหละครับและนี่คือสิ่งที่เป็น Adagio ในชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้านะครับสิ่งที่สำคัญมากก็คือเราจะต้องมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวให้มากไว้นะครับความสัมพันธ์ที่ดื่มด่ำเนี่ยมันสามารถพัฒนาขึ้นไปได้นะครับและด้วย เครื่องมือที่เรียกว่า Adagio คือมีชีวิตที่ช้าลง มีชีวิตที่เดินไปกับพระเจ้ามีชีวิตที่ฟังพระเจ้าให้มากขึ้นนะครับมีชีวิตที่สร้างและพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆไป นะครับนี่คือ Adagio จึงอยากจะขอ มอบพระคัมภีร์นะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสองให้พี่น้องนะครับ จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว อย่าอ่อนระอาจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐานพี่น้องครับถ้าเรามีจังหวะในการดำเนิน ของชีวิตในลักษณะของ Adagio ผมเชื่อแน่ว่าจิตวิญญาณของเรานั้นจะรับการฟื้นฟูครับความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้านะครับก็จะ สนิทแน่นแฟ้น นะครับแล้วเราจะได้พระพรที่มาจากพระเจ้าครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งและทรงสร้างข้าพงทั้งหลาย ในเวลานี้ ขอพระวจนะของพระองค์ ในพระธรรมโรมนี้ได้สำเร็จในชีวิตของข้าพงทั้งหลาย ขอทรงโปรดพัฒนาความสัมพันธ์ของข้าพงทั้งหลายกับพระองค์เพื่อที่ความสัมพันธ์นี้จะเป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้นจะเป็นพระพร และรับพระพรจากพระองค์เช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ Adagio ในชีวิตของพวกข้าพงหลายบังเกิดขึ้นเป็นจริงด้วยกราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับจะพบกับศัพท์อีกหลายๆคำต่อๆไปนะครับที่น่าสนใจขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป